ตัวนี้การ์ดมันจะมีพลังสูงหน่อยนะครับ การ์ดใหม่เมื่อกี้ได้มา เขี้ยวสัตว์ครับ เอากบออกครับไม่ค่อยใช้กบ การ์ดสูงสุดของตัวนี้รู้สึกจะเป็นแมงมุมครับพลัง 2,200 สลัดการ์ดทิ้งก่อนนะครับ เลือกธาตุไฟครับเพราะว่าของมันธาตุไม้เยอะ ไม้จริงด้วย เอาอะไรลงดี ไม่มีอะไรให้เล่นเลย สลัดทิ้งไปก่อนครับไม่เป็นไรเพราะไม่ใช้สักใบครับ เอาละ ไอตัวใบแรกของมันน่าจะเป็นการ์ดป้องกันเห็นมันไม่ทำอะไรสักที สลัดการ์ดทิ้งครับแล้วก็เอา 2,150 ลงไป เอาอะไรดีรอบนี้ ยังไม่มีให้เล่นอยู่นี่ การ์ดอีกแล้ว ป้องกันไว้ก่อน นั่นไงมาละ ทำอะไรดี โชคดีมันไม่ฆ่าตัวพืชตัวนั้นนะครับ แต่ก็ถ้าผสมลงไปก็ยังสู้ไม่ได้ดี เล่นตัวนี้แล้วกัน มังกร 2,000 ครับแล้วเลือกเป็นธาตุไฟ ชนะได้ครับ เพราะว่าไฟชนะไม้ครับ ผสมได้เลือกธาตุไฟให้หมดถ้ามันไม่เปลี่ยนฟิลก็สู้ได้อยู่ เสือไฟครับเอาไฟลงไปอีกตัวหนึ่ง น่าจะชนะครับ ธาตุน้ำมันจะมาหลอกให้เราไม่กล้าโจมตี ไฟแพ้น้ำ แต่เชื่อได้พลังมันไม่เท่าไหร่ ไปลงต่อดี หัวกะโหลก 1,200 น่าจะชนะพอดีครับ ไม่กล้าเสี่ยงเอาชัวร์ดีกว่า ไม่รู้ได้การ์ดอะไรครับบางทีมันก็ให้การ์ดดีครับตัวนี้ มีการ์ด 1,200 up เป็นส่วนใหญ่ครับ ถ้ามันให้การ์ดดาบ 1,200 โชคดีมากครับ save เสร็จแล้วก็ไปต่อเลยนะครับ ตัวนี้การ์ดพลังสูงทั้งนั้นนะครับ อ้าวแมลง 1,200 ถ้าได้ดาบนี้ดีกว่านี้ สลัดการ์ดทิ้งให้หมดเลยครับไม่งั้นไม่ไหวตัวนี้ มันมีการ์ดพลังสูงสุดก็ 3,000 กว่าได้ครับเพราะมันการ์ดเพิ่มพลังเยอะ เอาอะไรไปสู้ล่ะทีนี้ เอาฟักทองไปป้องกันไว้ก่อนดีไหม พลังป้องกัน 2,000 ครับมันฆ่าไม่ได้อยู่แล้ว ถ่วงเวลาไว้ก่อนครับรอการ์ดเรามา พอมันสู้ไม่ได้มันป้องกัน ทีนี้เอาตัวอะไรลงไปฆ่าดีนะ ฆ่าได้ครับเพราะว่าพลัง ไอ้นี่ ป้องกันมันน้อยกว่า มาแล้ว ยังสู้ได้ครับสบาย การ์ด 2150 มาแล้ว เอาฟักทองโจมตี แสงสว่างรอบนี้ เอาเลยดีเสือไฟลงไปแล้วกันครับ ฆ่าได้ฆ่าเลยครับอย่าดองไว้เดี๋ยวมันก็ได้การ์ดตีแล้วแพ้ ของมันธาตุดิน เอาหอยทากลงไป เพื่อความชัวร์ครับ เซฟอีกสักรอบนะครับ